เวที Super Sonic เป็นไงบ้างสำหรับเวทีนี้สำหรับเรา
พีพีมองตรงค่ะ
ก็ดีใจครับผมแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่พี่รู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายของพี่เหมือนกันตัวพี่เองพี่
พีพีมองตรงลูก
เริ่มเข้ามาทำวงการไม่กี่ปีเองพี่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพี่มากและพี่รู้สึกว่าที่พี่ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีสาวสุด
ตื่นเต้นไหมคะที่ต่อมาตื่นเต้นไหมคะ
ส่วนตอนที่เขามาติดต่อตอนแรกๆเป็นไงฮะรู้สึกยังไง
ครับผม
ที่เขามาติดต่อครั้งแรกที่เรารู้ว่าเฮ้ยเขาติดต่อเรามาเพื่อจะไปขึ้นเวทีนี้
ตกใจครับตกใจตอนที่พี่ๆทีมนาดาวนะครับผมมาบอกพี่ครั้งแรกพี่รู้สึกว่าตกใจมากๆเพราะว่าตัวพี่เองพี่ไม่เคยขึ้นเวทีสเกลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วพี่รู้สึกว่า มันเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้แล้วอะพี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พี่อยากจะตั้งใจทำมาก
อืม
เราได้ต้อง
ได้คุยกับบิวกิ้นไหมคะถึงเรื่องนี้
ๆได้คุยครับที่จริงพอติดต่อมาเขาก็ติดต่อทั้งพีทั้งกิ้นเลยก็พีก็ได้คุยกับบิวกิ้นเลยว่า แบบเราจะไหวไหมเราจะยังไงบิวกิ้นเขาก็ให้กำลังใจพีตลอดครับผมแล้วเขาก็บอกว่ายังไงมันเป็นประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้วเราอยากให้ถ้าไปก็อยากจะไปด้วยกันครับ
เราเตรียมตัวโชว์ไปยังไงครับพี่
อืม เตรียมโชว์ไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในprocess การวางแผนทำโชว์ครับผมก็ยังไม่ได้ final ว่าโชว์จะเป็นยังไงหรืออะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้อยู่ใน process แล้วครับแล้วก็จะมีการซ้อมกันแน่นอนครับผมแล้วก็เรื่องโชว์ก็กำลังให้คนช่วยประสานงานแล้วก็ช่วยทำโชว์มาให้มันดีที่สุด
อย่างทีมทำโชว์นี่เราจะหาใครมาช่วยทำโชว์ให้อย่างตอนนี้พีพีออกมาเป็นดูแลเองแล้วเป็นพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเมื่อก่อนมีทำงานแล้วมีทีมนาดาวคอยหัวคุ้มอยู่พอตอนนี้พอมีงานนี้นะมันเป็นของพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเราจะหาใครมาช่วยในการทำโชว์ดีไซน์โชว์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าต้องไป
ครับผมก็ที่จริงก็มีพี่เบลสุพลนะครับที่ช่วยมาดู part นี้ด้วยเพราะว่าฝั่ง part ที่เป็น music เนี่ยตัวพี่เองพี่ให้พี่เบลช่วยดูด้วยแล้วก็ที่จริงพี่นาดาวน่ารักมากเลยคือเขายังช่วยเหลือเราอยู่ถึงทุกวันนี้เลยหมายความว่าเราเขาส่งสิ่งนี้มาต่อแล้วเขาก็
ค่ะ
คือหาทีมหาทุกอย่าง support เราอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็มีนี่เลยพี่ๆทุกคนทีมพี่ที่ ช่วยกันทำโชว์
กดดันเนี้ยพวกคุณอาจจะตามองอาจจะเป็น จากการประสบความสำเร็จของมิลลี่มาแล้วแล้วที่พอพีพีกฤษฏ์กับบิวกิ้นอีกอะไรเงี้ยมันก็กดดันมา
เออ กดดันไหม
กดดันอยู่แล้วครับกดดันมากๆด้วยครับเพราะก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเวทีแบบใหญ่ครั้งแรกของพี่เลยพี่รู้สึกว่าแบบ มันก็ใหญ่สำหรับพี่มากมันเป็นแบบ จากเด็กคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบบเราเริ่มจากการที่เรายังอายที่จะเดินข้ามถนนคนเดียวเลยตอนนี้เราต้องมางานเวทีสเกลระดับนี้ติดต่อเรามาเราก็กดดันมากๆ
ในใจคิดไว้ไหมฮะว่าอยากเอาเพลงไหนเอาวัฒนธรรมไทยส่วนไหนที่ไปโชว์เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่จริงก็จะมีเพลงของเราเองที่อยู่ในโชว์อยู่แล้วครับผมก็ยังไงก็เป็นเพลงไทยแน่นอนครับบางเพลงแล้วก็เดี๋ยวรอดูความเหมาะสมหน้างานแล้วกันว่าจริงๆแล้วเราควรจะ mix เอาเพลงอื่นมาปนด้วยไหมเพื่อเพิ่ม dynamic ให้กับโชว์หรือว่าอะไรยังไงอันนี้ก็ทีมกำลังทำการบ้านกันอยู่
มันจะมีบิวกิ้นไปด้วย
ขึ้นไปด้วย
ทีนี้เวลาขึ้นโชว์มันจะมีโชว์คู่ไหมหรือว่าโชว์แยกเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการขึ้นแต่ละโชว์
รอติดตามแล้วกันตัวพี่รู้สึกว่าตัวพี่ยังสรุปไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า วางโชว์กันมาเป็น process แบบเป๊ะๆๆๆเลยรออยากให้ทุกคนไปดูในโชว์เองด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนไปรอติดตามด้วยครับ
เวลาเตรียมตัวค่อนข้างสั้นนะมันไม่กี่เดือนก็จะถึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราต้องยังไงฮะต้องทุ่มเทเวลาให้กับมันขนาดไหน
ก็ตอนนี้ก็ทางทีมก็พยายามจัดหาคิว manage คิวกันให้มีเวลาที่จะซ้อมให้ได้มากที่สุดในช่วงระหว่างโชว์ด้วยครับผมแล้วก็ที่จริงเรื่องเพลงที่ยังไม่ fix เพราะ อาจจะมีบางเพลงที่แทรกเข้ามานู่นนี่นั่นก็ปรับตามสถานการณ์ด้วยครับผมแล้วก็ เรื่องอะไรต่างๆ คือพี่ว่าไม่ว่าจะเป็น choreograph การออกแบบโชว์อะไรต่างๆ อันนี้ก็อยู่ใน process อยู่แล้วทางทีมก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่ครับ
เออ
อ่ะฝากขอกำลังใจฝากขอกำลังใจกับแล้วกันกำลังใจทุก
ประเด็น
อะไรนะครับ
คนกำลังใจกำลังใจ
แต่แฟนคลับให้กำลังใจเต็มเลย
วันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็เนี่ยแฟนๆทุกคนมาให้กำลังใจกันหมดเรารู้สึกว่าแบบเราโชคดีมากๆที่มีเขาแล้วก็
อ่ะเห็นเมื่อกี้ร้องไห้เลยทีเดียว
นี่ก็จะร้องไห้อีกแล้วครับ
เออจะเสียน้ำตา
<laughs> ดีใจดีใจที่ดีใจมาก
พี่ขออนุญาตถามว่าประเด็นดราม่านะพี่อาจจะได้ยินบ้างแล้ว
ถามเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเลยค่ะพีพี
ๆครับ
เห็นได้เห็น
กับ แฮชแท็กที่เกิดขึ้นในบ้านเราอันดับ
ทุกอย่าง
ได้
หนึ่งเลยทีเดียวนะวิทย์
ครับผมได้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกค่ะ
อืม จริงๆ ถ้าถามพี่รู้สึกว่า พี่ก็เสียใจนะครับพี่ก็เสียใจกับดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าพี่รู้สึกว่าถ้าเขาจะว่าพี่อ่ะคนเดียวพี่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าที่เขาว่าบิวกินด้วยที่เขาว่าทีมของพี่ด้วยเพราะพี่รู้สึกว่า คนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำงานกับพี่มา คือคนเบื้องหลังจริงๆที่เขาทำงานกับพี่มาพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเลยที่ไม่มาทำงานกับพี่แล้วก็พี่รู้สึกว่าทุกๆคนตั้งใจทุกคน ทำทุกๆอย่างแบบด้วยความคิดที่ว่าเราอยากจะทำมันให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอยากให้แบบ คือเห็นใจทีมมากกว่าครับ
พี่ว่ามันแรงไปไหมคะ
อะไรนะครับ
แรงไปไหมคะ
มันแรงไปไหมกับคำพูดของเขาที่
ก็ที่จริงพี่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละบุคคลด้วยทุกๆคนมีคนสองคนก็ต่างความคิดกันแล้วคนพันคนต่างความคิดกันทุกๆคนมีความคิดที่ต่างกันแต่ว่า พี่รู้สึกว่า มันก็เป็นพื้นที่โซเชียลด้วย ที่มันไม่ใช่มีแค่ ตัวเพื่อนเขาหรือกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มคนสนิทเขาดูแต่มันคือทุกๆคนที่เสพตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนระวังกันตรงนี้ด้วยครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ
หลังที่ออกมาทัวร์ลงเขาค่อนข้างหนักเลยนะ
ครับ
เป็นทัวร์ลงหนักมาก เป็นไงฮะหลายคนก็ออกรับแทนเราเลยอะไรเงี้ยในฐานะเราที่เป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วก็มีแฟนคลับที่ออกรับแทนเราตลอดเลย
ดีใจมากๆครับดีใจที่พี่ๆทุกคนได้ ให้การ support พี่มากขนาดนี้ดีใจที่มีแฟนๆอยู่ตรงนี้ด้วยดีใจที่ คือพี่รู้สึกพี่โชคดีมากๆจริงๆที่มีแฟนๆเหล่านี้มีพี่ๆศิลปินที่รักพี่มากขนาดนี้
มันเป็นเรื่องราวให้พูดคุยกันถึงทั้งวงการเพลงบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกเราเป็นไงว่าจุดประเด็นของเราเล็กๆแต่กลายว่าทุกคนมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นนี้ในวงการเพลงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงพี่แค่รู้สึกว่าเราตัวพี่เองพี่ให้เกียรติทุกคนพี่เคารพการตัดสินใจของทุกคนพี่ก็อยากให้ทุกๆคนไม่ว่าใครก็ตามให้เกียรติแล้วก็เคารพการตัดสินใจพี่เหมือนกัน
มีน้ำตากับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
โมีน้ำตากับเรื่องนั้นมีน้ำตากับแฟนๆมากกว่าเพราะว่าแฟนๆเขามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้พี่รู้สึกว่าก็ เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วก็ จะเป็นยังไงอะไรยังไงในอนาคตจะไปโชว์แล้วจะดีไม่ดีพี่รู้สึกว่าแต่สิ่งที่พี่จะไปแบบตั้งใจที่สุดแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุด
ความรู้สึกของบิวกิ้นนะคะ
จริงๆ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างพอแบบมีประเด็นนี้ขึ้นมาขณะที่เขาเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขาก็ได้มีคุยกับเขาบ้างครับผมเขาก็รู้จริงๆเขารู้สึกคล้ายๆพี่ครับเขาก็เสียใจบ้างแต่ว่าเขาก็ไปเที่ยวอยู่ปล่อยให้เขาไปเที่ยวไปก่อนเราจะได้แบบ
เออพักผ่อนเนาะ
happy time
คำขอโทษที่ออกมาจากทางค่ายและตัวศิลปินที่ออกมาขอโทษเราเรารู้สึกยังไง
ก็ ไม่ ก็ขอบคุณแล้วกันครับผมที่ขอโทษด้วยแล้วก็ที่จริงรู้สึกว่า ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์แล้วกันครับผมว่าครั้งหน้าๆเราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ให้ตัวพี่เองด้วยให้ตัวพี่เองได้เรียนรู้ด้วยว่าที่จริงแล้วการที่เราจะพูดถึงใครการที่เราจะ โพสต์อะไรลงโซเชียลเนี่ยเราต้องระวังขนาดไหนแล้วก็ที่จริงแล้ว มันก็กลับมาเรื่องเดิมครับคือการที่เราต้องเคารพแล้วก็การที่เราต้อง เขาเรียกว่าอะไร เราต้อง respect ซึ่งกันและกันครับให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพซึ่งกันและกันด้วย
อย่างผู้ใหญ่ตัวพีพีเองอยากดำเนินคดีตามกฎหมายบ้างไหมอ่ะมันสามารถหมิ่นประมาทได้เลย
นอกจากคำขอโทษที่มาเป็น
ครับที่จริงเรื่องตรงนี้เดี๋ยวขอคุยกับทางทีมอีกทีครับผมยังไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกันครับแล้วก็ ปล่อยให้เรื่องนี้เป็น บทเรียนเป็นประสบการณ์แล้วกันครับ
นอกจากคำขอโทษที่ผ่านมาทางสื่อโซเชียลแล้วอ่ะมีหลังไมค์มาส่วนตัวถึงเราไหมคะ
เขามีติดต่อมาไหมคะ
ไม่ติดต่อมาไหม
อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้พี่พูดตรงๆว่าพี่ไม่แน่ใจเลยว่าเขามีติดต่อมาหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินจากพี่ๆมาว่ามีใครติดต่อมาหรืออะไรยังไงแต่ว่า ก็เดี๋ยวขอไปคุยให้เคลียร์ก่อนว่าถ้าเขามีติดต่อมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆครับ
กับคำขอโทษที่เขาออกมาเราให้อภัยไหมคะยกโทษให้ไหมคะ
ไม่ได้โกรธอยู่แล้วครับผมไม่ได้โกรธไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับเขาเลยแค่รู้สึกว่าแค่อาจจะรู้สึกเสียใจบ้างที่บอกไว้ครับเสียใจกับทีมงานมากกว่าเสียใจกับตัวเองมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ
อย่างวันนี้ค่ะเรื่องอื่นนะก็วันนี้มีการแบบว่าครม.ผ่านเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วยอีก60วันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยในนามแบบพีพีกฤษฏ์เองรู้สึกยังไงบ้างและอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีใจนะครับดีใจที่สุดท้ายเรื่องนี้ได้เดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น ครับผมแล้วก็คือไม่ใช่แค่เรื่องสมรสเท่าเทียมนะครับหมายความว่าที่จริงมันคือเรื่องความเท่าเทียมกันของทุกๆคนเลยทุกๆคนควรจะ respect ซึ่งกันและกันทุกคน เป็นตัวเองในแบบของตัวเองได้ทั้งหมด โดยอยู่ในขอบเขตที่มีความรับผิดชอบอยู่ในหน้าที่อยู่ในกาลเทศะพี่ว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นตั้งนานแล้วครับ
โอเคนะ นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ